สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบ้านนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ2คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหยิบยกนะคะ สองคู่ที่วันนี้อิงดาวหยิบมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะ อิงดาวนะคะ ก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะ นี่เลยนะคะ เข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบ้านนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันนะคะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะผลประกอบการก็ต้องบอกว่าทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบ้านนอกของเราก็เจ้ากันไปนะคะ เพราะว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อ จัดไว้ให้เมื่อวานนี้ 3 คู่นะคะ ก็แตกเต็มคาราเบลทั้ง 3 คู่กันเลยทีเดียวสำหรับนะคะสมาชิก FC นะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามนะคะพูดคุยกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้เลยนะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 นะคู่แรกนะคะก็เป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 ค่ะเป็นคู่ระหว่างไวกิ้ง FK พบกับทางด้านโรเซนบอร์กคู่นี้เตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่2นะคะก็เป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์ค่ะเป็นคู่ระหว่างนะคะ มาริฮามค่ะพบกับทางด้านนะคะ HJK เฮลซิงกินะคะคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกนะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างไวกิ้ง FK ค่ะอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะที่อยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนาม SR Bank Arena นะคะต้องบอกว่านะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมานะคะ5นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ 24 เดือนที่ 3 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านไวกิ้ง FK ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปถึง 5-0 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่ายังทำผลงานค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 2 แพ้ไปเสมอไป 2 แพ้ไป 1 นะนัดล่าสุดเกมชัยชนะกันทางด้านฮามคามาได้ด้วยนะที่ 3-0 ค่ะส่วนนะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าทำผลงานนะคะยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะเพราะว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นนะคะเขาก็ ชนะแค่เกมเดียวอะ เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป3นัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้กับทางด้านทอมโซ IL ด้วยนะคะที่3-2ค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างโรเซนบอร์กพวกเขานะคะก็มาในระบบ 4-3-3 ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่าง Viking FK นะก็มาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Viking FK ค่ะเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาล่วงหน้าเปิดมาที่เรทราคา1ลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกขาวค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Viking FK เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.68 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้ว เรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.60 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.68 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่นะส่วนนะคะทางด้านค่ะทีมเยือนนะคะอย่างโรเซนบอกค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคานะคะ 4.03 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 4.34 แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 4.03 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโรเซนบอก <coughs> จะสามารถนะคะทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 3.89 กันเลยทีเดียวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 4.06 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.89 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่แรกนะอิงดาวนะคะมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างโรเซนบอกเลยแล้วกันค่ะเพราะว่าอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำนะคะณตอนนี้เรทราคาน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงแบบนี้ยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเรทราคาน้ำไม่ได้ไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ก็สามารถเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโรเซนบอกได้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เรทราคาน้ำมันค่อนข้างที่จะไหลขยับขึ้นไปนะคะ มากกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้นะตอนนี้ก็สามารถสวนกับอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้ง FK ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์ต่อกันที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวหยิบยกมาฝากให้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะนี่เลยค่ะ เจ้าบ้านนะคะอย่างมาริฮามค่ะพบกับทางด้านนะคะทีมเยือนอย่าง HJK Helsinki ค่ะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง IFK มาริฮามค่ะอยู่ในอันดับที่7ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะอย่าง HJK Helsinki ที่อยู่ในอันดับที่1ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามวิครอสนะคะโฮตินอารีนาค่ะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมา5นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้าน ยังไม่เคยชนะทางด้านทีมเยือนเลยเป็นการเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป4นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่20เดือนที่4ปี2024นะคะก็เป็นทางด้าน HJK Helsinki ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่2-1กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นนะก็ถือว่านะคะยังทำผลงานค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้าน ชนะเกมเดียวเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดนะคะพ่ายท่าแพ้นะให้กับทางด้านนะคะ คู PS นะคะมาด้วยที่3-1 3-1ค่ะทำให้นะคะผลงานนะคะต้องบอกว่าก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างมาริฮามค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่าง HJK Helsinki นะผลงานนะคะโดยภาพรวมในช่วงหลังนะก็ต้องบอกว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีแหละเพราะว่าตัวเองอยู่ในอันดับที่1ของตารางด้วยค่ะแล้วก็เกมนอกบ้านนะ5นัดหลังสุดนะคะก็ถือว่าเป็นการเก็บชัยชนะไปได้นะคะ3นัด เก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1แต่นัดล่าสุดดิดันพ่ายท่าจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะกับทางด้านนะคะอีคินัสมาด้วยที่0-0ค่ะแล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนอย่าง HJK Helsinki พวกเขานะคะก็มาในระบบ 4-3-3 ค่ะส่วนนะคะทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างมาริฮามก็มาในระบบ 3-4-1-2 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่าง HJK Helsinki ค่ะที่เป็นฝ่ายนะคะเปิดราคานะคะมาต่อค่ะที่ราคานะคะนี่เลย1ลูกนะคะ1ลูกลบ5ค่ะน้ำนะได้ไหลลงนะคะมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบ10ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเรานะจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนนะอย่าง HJK Helsinki ที่เป็นฝ่ายเปิดราคามาต่อที่ราคา 1.69 นะถ้าเรานะคะจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.52 แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.69 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง HJK Helsinki จะสามารถนะคะ ทำกำไรให้สำหรับสมาชิก FC ได้ในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ ส่วนนะคะทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างมาริฮามค่ะเรทราคาน้ำณตัวนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.58 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านนะคะที่จะสุดนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 5.50 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา 4.58 นี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างมาริฮัมจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ด้วย ส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.44 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ด ส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.81 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.44 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำค่ะมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะจ๊ะสำหรับค่ะคู่ที่2นี้นะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไมเดียฮามเลยแล้วกันค่ะเพราะว่าเรทราคาน้ำณตอนนี้ค่อนข้างที่จะไหลลงนะคะเหมือนกับคู่แรกที่อิงดาวหยิบยกมาให้กันเลยทีเดียวนะถ้ายังไงนะคะก่อนบอลเตะให้เข้ามาดูก่อนเนาะว่าเรทราคาน้ำมันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ไหมถ้าเหมือนเดิมเรทราคาน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงแบบนี้ก็สามารถเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างมาริฮามได้แต่ถ้าก่อนบอลเตะแล้วเรทราคาน้ำมันค่อนข้างจะไหลขึ้นยังไงส่วนกับอิงดาวได้ไปเลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนอย่างHJK Helsinki ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันนะคะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะประจำวันอาทิตย์นะคะที่30มิถุนายน2567ค่ะคู่แรกนะอิงดาวนะคะก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะไปที่นะคะทางด้านทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กค่ะ เลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคานะคะนี่เลยค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา1ลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็คู่ที่2นะอิงดาวนะคะขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมาริฮามค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคา1ลูกเช่นเดียวกันค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะช่องนี้นะคะให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็อิงดาวขอนะคะต้องบอกได้เลยว่าขอฝากสมาชิก FC นะคะให้เข้าไปกดติดตามนะคะนี่เลยค่ะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของอิงดาวคือช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 นั่นเองยังไงนะคะ V1 พักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ช่อง V2 นะคะอ่ะโอเควันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงค่ะนี่เลยฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ V2 ให้กับอิงดาวกันด้วยค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ สำหรับสมาชิก FC ท่านใดอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะก็ขอบคุณนะคะสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปเนาะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ